หลังจากเกิดดราม่าขึ้นกับอิงฟ้าวราหะมิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 ต้องยอมรับว่ากระทบกับจิตใจไม่น้อย และทำให้ต้องกินยาซึมเศร้า เพื่อรักษาอาการของตัวเอง ล่าสุดอิงฟ้าออกมาไลฟ์สดผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว เพื่อระบายความอัดอั้นในใจพร้อมขอบคุณแฟนคลับที่อยู่เคียงข้างไม่ทิ้งกัน ซึ่งมีบางช่วงบางตอนนะคะ อิงฟ้าได้บอกว่าเหนื่อยจะพูดและพยายามสุดๆแล้ว สิ่งสำคัญถ้าเรามีชีวิตที่ดีขึ้น คนที่ไม่ชอบเราเขาจะไม่ชอบ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะทำได้เราต้องมีชีวิตที่ดีขึ้น มีความสุขและคนพวกนี้เขาจะกระวนกระวาย รู้สึกเหมือนเขาอยู่ไม่ได้ มันมีความสุขอยู่ไม่ได้อย่างนี้ ใครที่รอซ้ำเติม ใครที่รอเหยียบย่ำไม่ลืมนะ ก็จำไว้เป็นบทเรียนว่าโอเค ถ้าเราถอยกับคนแบบนี้ได้ เราก็ถอย เราก็จะไม่ไปยุ่งอีกไม่อะไรอีก เพราะรู้ว่าที่ผ่านมาเขาไม่ได้จริงใจกับเรา